ร่วมเปิดศึกโดย โฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิ คอนแทคเลนส์สี Fresh Look One Day Color และ Fresh Look Color Blend จากอัลคอน โปรวาเมดแอสตาแซนทิน
ปั้นจันครับปั้นจันตอบว่าราศี ราศีสิงห์
โอ้มีน้ำ
โอ้โหคือตอนนี้ก็รู้สึกว่าพี่แตงโมเนี่ยมีความสุขกับตัวเองนะฮะแล้วก็มีมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาแล้วก็ดูสดใสมากวันนี้เจอเทปที่แล้ว ตอนนู้นเลยหลายๆเทปก่อนก็ได้เจอเจอพี่แตงโม
มันดูโทรมๆแต่วันนี้คือเขาไปทำหน้าแล้วจะบอกว่าอย่างนี้เหรอแพทย์พบแพทย์แล้ว
วันนี้ดูสวยขึ้น
อ่าหลังจากวันนั้นไงหลังจากวันนั้นไป วันนี้สวยผ่องอาจจะเจอเรื่องดีๆแล้วต่อจากนี้ไป
มาถึงนางเอกที่
ทุกคนตอบเขาหมด
ทุกคนตอบเขาหมดเลย
อ่ะมาส่วนตัวตอบว่าราศี
พี่มิก
ราศีกันนะคะเป็นพี่มิกค่ะทำไมลูกค้าทำไม
หลังจากข่าวปูที่ไม่ดีของเขาพัดผ่านไปช่วงนี้ปัญหาเรื่องฟอร์มาลีนแพงเขาก็คงสู้ไม่ไหวไง
ไม่ไหวฟอร์มาลีนครับเพราะพี่กินไปโอ้โหชาหมดปากเปิด
ใช่เพราะว่าวันก่อนจะไปหาซื้อฟอร์มาลีนเขาบอกมีดาราชื่อแตงโมมาซื้อไปฉีดหมดแล้ว
ก็เป็นพี่มิกนะ
เป็นพี่มิกแน่นอนอ่ะมาพี่ปูตอบว่าราศี ราศีเมษครับเป็นพี่หนึ่งจักรวาลเออ
ตอบเป็นแบบมาตูมตอบครับ
ตอนแรกก็กะจะเอาแตงโมเหมือนกันนะคะแต่ว่า
มือด้วยมือ
ตอนแรกก็กะกะจะเอาแตงโมแหละค่ะ โอ้โห เสียงมันต้องขนาดนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ยืนขึ้นครับ
พี่ปูอย่า
ยืนแล้ว
ทำไมทำไมปั้นจันมีอะไร
พี่เป็นไอดอลผมอ่ะ พี่เป็นชาวล็อกอ่ะพี่
ทางนู้นทางนู้น
อยากกลับบ้านไปเผากีตาร์และเทป
เอาใหม่เอาใหม่หมดเลยเอาใหม่หมดเลย
เอาใหม่หมดเลย
ทำไมเป็นพี่หนึ่ง
ปึ้งเป็นพี่หนึ่งครับตอนแรกก็กะเอาแตงโมกันก็บอกว่าหลายๆคนเลือกแตงโมหมดแล้วนะแล้วผมเห็นว่าเมื่อสักครู่นี้เราเล่นพี่หนึ่งไว้เยอะมาก ความซวยอาจจะมาถึงพี่หนึ่งได้ อาจจะทำให้ครอบครัวเขากลับมามองกันแล้วก็รักกันมากขึ้นกว่า
ตอนนี้เขายังไม่ได้ตีกันนะพี่
ครอบครัวเขาแตกแยกกันอยู่อะพี่
เขายังไม่ได้ตีกัน
นอกจากร้องเพลงเพราะแล้วยังจินตนาการเก่ง
ครับผม
เจนนิเฟอร์คิมตอบว่าราศี ราศีสิงห์แตงโมด้วยแตงโมด้วย
ทำไมถึงเป็นแตงโม
เล็งว่า ในเนี้ยคนที่มีข่าวไม่
อ่ะพูดเร็วๆทำไมพี่หนึ่งจกก้นหนูเนี่ย
พี่หนึ่งเขาไม่ได้จกก้นเราเนี่ยปลายประสาทอักเสบหรือเปล่า มันจะรู้สึกขึ้นมาเองต้องเช็คดี
ถึงว่ามันแป๊บๆ
นี่ก็เป็นกันเวลาเราขึ้นรถไฟฟ้าปุ๊บไอ้ใครจกก้นอ๋อปลายประสาทอักเสบ จากจากการที่มีเขามีเรื่องไม่ดีมาหรืออะไรเงี้ยแต่เรามองเสมอว่าทุกครั้งที่มันมีเรื่องอะไรออกมาเราจะมองว่า ผู้หญิงคนนี้นิสัยเหมือนผู้ชาย แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ฉลาดผู้หญิงที่ฉลาดก็คือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ล้มอ่ะแล้วนางจะลุกได้และนางมีจังหวะของการลุกของนางว่าลุกขึ้นมาแล้วทำอะไรเป็นอะไรยังไงเพราะว่า นอกจากเป็นผู้หญิงแกร่งแล้วเนี่ยการเป็นผู้หญิงในแวดวงบันเทิงอ่ะมันยืนยากยิ่งกว่าผู้ชายอีก มันไม่มีแฟนคลับคอยกิ๊ดกิ๊ดไม่มีอะไรเลย
ตอนแรกไม่ยากนะพอเจอมะตูมยืนยากเลย
ก็เลยคิดว่า ถ้าถ้าคนดีจริงอ่ะ วันหนึ่งมันต้องมันต้องเจอสิ่งที่ดีๆเพราะว่าเขาเป็นคนจริงคนดี
เห็นไหม
มาถึงพี่สมจิตนะครับ
ได้ตอบหรือยังเนี่ยยัง
ยังยัง
ยังเอามาพี่หนึ่งตอบว่าราศีราศีสิงห์ค่ะแตงโมด้วย
แตงโมเยอะมากเลย
เยอะเลยทำไม
จริงๆแล้วน้องแตงโมเท่าที่รู้จักกันคือเป็นคนเก่งนะครับคนเก่งคนน่ารัก และคนมีความมั่นใจสูง
ครับ
นะครับ ไม่ตอนน่ารักน่ารัก
ไม่ไม่ถามว่าเราอะตอนเราอะตอน
มีกรสำหรับแตงโมไหมมีกร
จริงๆแล้วเขาผ่านเรื่องเราไม่ดีมาเยอะตอนนี้เขาต่อไปนี้เขาจะดีขึ้นเราอยากจะบอกน้องเขาว่า
บอกน้องเขาว่า
ถ้าอยากเจอผีให้ไปบ้านร้างแต่ถ้าอยากหนีความอ้างว้างให้มาบ้านพี่
อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์
ไม่ให้มีสามสี่บ้านได้ยังไง
แหมแหมพี่หนึ่งเล่นหยอดมุกจีบสาวขนาดนี้ท่าทางจะร้ายไม่ใช่ย่อยเลยนะครับแต่ว่าใครกันนะที่จะพบเรื่องดีๆในช่วงนี้ไปฟังอาจารย์ลิงกันเลยครับ
ฝันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้เรื่องร้ายกลายเป็นดีคือราศี ราศี ราศี สิงห์ครับ
เรื่องที่ร้ายกลับกลายเป็นดีเป็นคติ ที่ให้คิด ใครก็ปรารถนา แต่คำว่าร้ายกลายเป็นดีนั้นใครปรารถนาบ้างสำหรับแฟนศึกสิบสองราศีทุกราศีปรารถนาให้ชีวิตนั้นที่ร้ายกลับกลายเป็นดีที่คว่ำให้หงายที่ร้ายให้ดีที่ล้มให้ยืนใช่หรือไม่ การจะมีสิ่งเหล่านั้นได้แปลว่าคุณต้องเคยทำเคยสร้าง เคยดีแล้วต้องทำตั้งแต่บัดนี้ไปถึงข้างหน้า จึงจะเกิดผลพวงอานิสงส์ให้ตามมาวันหนึ่งจะมีเรื่องที่ดีโดยเป็นเรื่องดีกลับมาจากร้ายกลายดีนั่นเอง ในโลกนี้ไม่มีบังเอิญหรือมีอะไรฟุกๆทุกอย่างล้วนมีเหตุปัจจัย เราทำอะไรมาจะได้อย่างนั้นที่ผมพูดนี้เป็นสัจธรรมแต่สิ่งที่ปรากฏชัดเจนตามห้วงเวลานี้ว่าดวงชะตาที่ร้ายราศีที่เลิกกับคู่ครองราศีที่เสียเงินเสียทองราศีที่เจออุบัติเหตุราศีที่สูญเสียคนที่คุณรักราศีที่ป่วยเจ็บราศีที่ต้องเข้าโรงพยาบาลราศีที่เจอเหตุการณ์สารพัดอย่าง คือราศี ที่ถูกราหูทับได้แก่ราศีสิงห์ ถูกราหูทับมาเป็นระยะเวลาปีครึ่งนั่นเอง จะพ้นเคราะห์ ในช่วงวันที่สี่สิงหาคมเป็นต้นไป แล้วมันจะเจอรอบใหม่อีกเมื่อไหร่ สิบแปดปี แปลว่าจากนี้เรื่องร้ายก็จะกลับกลายเป็นดีและถ้าผมจำไม่ผิดนะก่อนหน้านี้ ที่จะมาถึงวันนี้มีราศีที่จะเจอการฟาดเคราะห์หรือเจอเคราะห์ครั้งใหญ่ ก็คือราศีนี้แหละ เพราะฉะนั้นในห่วงนี้ราศีสิงห์จึงเป็นราศีที่ควรชื่นใจมีกำลังใจ ลุกขึ้นมาพร้อมกับปฏิบัติหน้าที่ภายใต้หลักอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา อย่างอมืองอเท้ารอการเวลารอฟ้ารอมงคลจงเร่งทำตนให้เป็นคนดี ตั้งใจมุ่งมั่นแล้วเรื่องร้ายจะกลับกลายเป็นดีแบบฉับพลันคือดีฉับพลันสมใจสมปรารถนาในทุกอย่างทุกประการครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ มีเกณฑ์เรื่องร้ายกลายเป็นดีได้แก่ชาวราศีสิงห์ฟันธงครับ
ดีเลยเห็น
นี่ไง
อ
ไหม
และ
เห็
ืม
จะหมดเรื่องร้ายและท้ายที่สุดอีกสิบแปดปีคุณถึงจะเจอเรื่องร้ายๆ
นไหม เห็นไหม
มันอยู่ที่ว่าหนูเนี่ยจะอยู่ถึงสิบแปดปีไหม
เขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนต้องอยู่ให้ถึง
เออ เออแตงโมนะครับล่าสุดได้รับรางวัลลูกกตัญญูคุณแม่
ค่ะ
ปิ่มเลยเหมือนต่ออายุให้คุณแม่เนาะ
ปลื้มปิ่มมาก
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างอืม
อาการของท่านเป็นยังไงมั่งลูก
ดีขึ้นทั้งคู่ค่ะคุณแม่เป็นไทรอยด์ก็ดีขึ้นนะคะคุณพ่อเส้นเลือดในสมองตีบก็ดีขึ้นแล้ว
อืม อืม วันนั้นที่พี่เจอรู้สึกปกติมากเลยเป็นปกติ
เขาก็พยายามทำตัวให้แบบเหมือนเขาร่าเริงปกติแหละเหมือนเป็นการให้กำลังใจตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ
เออ อ่าคือถ้าเรามัวแต่นั่งเศร้าว่าเราป่วยเราป่วยมันก็เออดูแล้วเป็นปกติยิ้มแย้มมีความสุข
อืม ใช่มันจะซุดอะค่ะอืม คุณพ่อก็ยังแบบแต่งตัวไปออกกำลังกายใส่แหวนสิบนิ้วเหมือนเด
เออ เออิดูแลคุณพ่ออยู่ที่บ้าน
ม โอ้ก็เรียกว่าดูแลทั้งหมดเลยดีกว่าค่ะ
ก็คือดูแลคนในครอบครัวจนถึงได้เป็นลูกกตัญญูไงนี่คือสิ่งที่เวลาเวลาแตงโมส่งความสุขหรือว่าส่งเขาเรียกความกตัญญูให้กับพ่อแม่ทำบ่อยไหม
ค่ะ ค่ะ เราเหมือนเป็นคนที่ใช้หัวใจแล้วก็สมองเดียวกันอยู่แล้วเหมือนคนคนเดียวกันเลยโมกับพ่อเนี่ย
อืม เหรอ
คือเราเหมือนใช่ค่ะเหมือนร่างเดียวกันคิดอ่านอะไรเหมือนกันหมดเลยแล้วเราจะมีกันและกันอยู่ในใจเสมอว่า
เออ
เขาจะทำอะไรอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะนึกถึงกันเสมอตลอดเวลาอยู่แล้ว
เออ
อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันแม่แล้วนะคะเรามาบอกรักแม่ให้โลกรู้ดีกว่าถ้าคุณแม่ดูอยู่แตงโมอยากบอกอะไรคุณแม่บ้างคะ
ก็สำหรับคุณแม่จริงๆแล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบนะคะว่าพอโมโตมากับพ่อแต่ว่าพอช่วงที่โม
อืม
อยากจะรู้สึกว่าอยากจะให้ความสำคัญกับคุณแม่มากขึ้นหนึ่งอย่างที่โมทำไปแล้วแล้วทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วคือโมเปลี่ยนชื่อเอาชื่อคุณแม่มาใช้ก็ที่เปลี่ยนเป็นนิดาเพราะว่าคุณแม่ชื่อพระนิดาก็เป็นของขวัญวันเกิดคุณแม่เพราะว่าเราก็ไม่รู้จะซื้ออะไรให้ท่านแล้วอะค่ะเพราะว่าแบบมีหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็คืออยากจะให้คุณแม่รักษาตัวเองดีๆเพราะว่าอาการไทรอยด์จริงๆแล้วมันก็ทรงๆทรุดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวโมเองบางทีอาจจะไม่ได้ไปอยู่ใกล้ชิดแต่ว่าขอให้คุณแม่มีความเข้มแข็งในใจแล้วก็ ให้รับรู้เสมอว่ายังไงลูกก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็จะพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างแม่เสมอรักคุณแม่ค่ะแล้วก็ จะพยายามดูแลแบบนี้แล้วก็พยายามจะทำให้มันดีต่อไปเรื่อยๆคือไม่ใช่แค่ว่าเราจะดูแลเฉพาะความเป็นอยู่ของเขาแต่ว่าเราต้องดูแลความสุขและสวัสดิภาพความคือเราดูดูแลใจเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เยี่ยมยอดครับสมแล้วเป็นลูกกตัญญู
ใช่แล้วค่ะวันนี้เรามีของขวัญสุดพิเศษฝากให้แตงโมเอาไปมอบให้คุณแม่ในเทศกาลวันแม่ด้วย
ขอบคุณค่ะ
และนี่เลยค่ะต้องบอกว่าบอกรักคุณแม่ด้วยสกอตรังนกแท้ไซลิทอลที่คัดสรรเฉพาะรังนกแท้สีเหลืองทองคุณภาพดีซึ่งสูตรไซลิทอลนะคะมีถึงห้าสูตรห้าทางเลือกให้ลูกๆเลือกมอบเป็นของขวัญให้กับคุณแม่ในช่วงเทศกาลวันแม่ปีนี้ค่ะอ้าวมอบให้แตงโมนำไปมอบให้คุณแม่เลย
เย้ขอบคุณมากค่ะ
เอาอย่างนี้แตงโมได้หนึ่งชุดนะครับเราสองคนนะครับก็ไม่น้อยหน้านะครับมีมาให้เราและผู้ร่วมศึกทุกท่านคนละหนึ่งชุดด้วยนะครับสกอตรังนกแท้ไซลิทอลนะครับมีหลากหลายรูปแบบให้เลือกนะครับทั้งกระเช้านะครับแล้วก็แบบช่อบูเก้แบบนี้ขอบคุณนะครับ
เอาล่ะบอกคุณผู้ชมนะคะบอกคุณผู้ชมทุกท่านด้วยว่าวันแม่นี้อย่าลืมบอกให้แม่รู้ว่าคุณรักด้วยสกอตรังนกแท้ไซลิทอลค่ะ
ครับผมอ้าวเอาไปมอบให้คุณแม่ก็ได้เราได้คนละหนึ่งชุดนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
จะถึงแม่ไหมฉันว่าฉันจะเปิดซดตรงนี้เลย
อร่อยด้วย ถึงที่เราต้องนึกถึงคนที่เรารัก
อ๋อเหรอตอบถูกไปทั้งหมดเจ็ดคน
มีพี่ดีพี่ฮันนี่พี่มิกพี่คิมพี่มาตูมพี่ปั้นจันแล้วก็พี่หนึ่งนะครับ
อ้าวเดี๋ยวพักกันสักครู่คุณผู้ชมค่ะช่วงหน้ามาเปิดศึกกันกับข้อที่สองสักครู่เดียวค่ะ
ครับ
ก็รู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเเราถูกทายว่าเราจะเกิดแบบดวงที่แย่กว่านี้หรืออะไรเงี้ยก็อาจจะกังวลอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนเป็นกำลังใจในการที่จะให้เราทำดีแล้วก็รอบคอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์เจออุบัติเหตุแรง
เขาก็ทำตัวเป็นเป้า
เออทำตัวเป็นเป้าพูดง่ายๆก็คือว่าปั้นจันเนี่ยอยากแทงข้างหลังมาตู
เออ